สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ มาครบ10หน่วยบน มาถึงสูตรที่4แล้วนะครับ สูตรที่4สูตรนี้มีทีเด็ดที่จะให้ตัด นะครับ มันจะกลายเป็น แบบไหน ดูวิดีโอให้จบครับก็จะเกิดประโยชน์ นะ ก่อนไปพบกับ ข้อมูลดีๆก็พบกับผู้อุปถัมภ์ ผู้สนับสนุน อาจารย์แอดครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับเลื่อนลงไป แล้วก็ดูที่ปักหมุดครับกด add ไลน์เข้าไปครับ M8 Line นะ สมัครสมาชิกทิ้งไว้หรือโอนเงินเข้าไปก็จะเพิ่มมา 20% มีเล่นทั้งวัน มีหลากหลายเกมนะครับสมัครเป็นเว็บหลักไว้ก็ได้ครับ โอเคครับไปดูข้อมูลกันเลยครับอาจารย์เริ่มจะหิวข้าวแล้วถึงเวลาบ่าย 2กว่าแล้ว เตรียมข้อมูลกันทั้ง วันนะ เด่น10หน่วยบน ส่วนนี้อาจารย์จะบอกว่า เด่นเกิดจากดับดับเกิดจากเด่น แล้วก็ศิลปินคู่ก่อนที่จะมา เป็นคู่ ดูโอร้องเพลงหรือเป็นคู่ชีวิตชีวา ก็เป็นศิลปินเดี่ยวมาก่อนอยู่ในท่ามกลาง ฝูงชนนะครับอย่างงวดที่1นี่ นาย1นาย2นาย3นาง4นาง6นี่ เป็นศิลปินเดี่ยวอยู่ครับ อยู่วง อะไรก็แล้วแต่ ต้องมาอยู่กองสลากก็ได้ครับ เนี่ย725นี่เขาก็เป็นศิลปินเดี่ยวอยู่ ที่10หน่วยนะ หลัก10งวดที่2 89013นี่ นางสาวหนึ่งก็เป็นศิลปินเดี่ยว เป็นสดๆอยู่ก่อนจะมีคู่นี่ อยู่สำนักไหน อยู่หลักหน่วยครับ งวดที่3 90124เจศูนย์นี่คือเจเสียศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แกอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย ที่การประกวดในกองสลาก นะเป็นสาวโสดเดี่ยวงวดที่4ครับ01235เสีย5นี่ แกก็ ทำงานเป็น อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยก่อนที่ นะอนาคตแก ตอนนั้น ตอนนี้ต่างกัน ตอนนี้แกจะมีคู่แล้วตอนนั้นแกอยู่หน่วยนะ เห็นไหมครับ งวดที่5ครับ1 2 3 4 6เจ3ยังไม่มีผัว เป็นศิลปินเดี่ยวอยู่หลักสิบ งวดที่6ครับ1 2 3 4 6เจ1โอ้ย แกทำงานรับ2ตำแหน่งเลยครับเป็นผู้จัดการครับเป็นเด็กล้างจานด้วย นะแกอยู่หลักร้อยกับหลักหน่วย งวดที่7ครับ0 1 2 3 5 3 7 2เสีย2แกก็เป็นเด็ก อยู่หลักหน่วยเด็กหนุ่มโสดนะ งวดที่8ครับ5 6 7 8 0เจ7แกทำงานอยู่หลักหน่วย งวดที่9ครับ89013มีหนึ่งก็ทำงานอยู่ด้วยนี่อยู่หลักหน่วยนะเอ๊หลักหน่วยนี่นะ งวดที่10ครับ78902ครับ นี่ เสีย8ทำงานอยู่หลักหน่วย นะเป็นศิลปินเดี่ยว ผมว่าที่11นะ01235พวกนี้ก็เริ่มที่จะพบกันรักกันจับคู่ เป็นศิลปินดูโอร้องเพลงหรือเป็นผัวเมียก็ไม่รู้ ได้คู่แล้ว35ครับ เมื่อกี้เสีย5เจ3กลองตัวโสดตอนนี้แต่งงานแล้ว วันที่12ครับ นี่3 4 5 6 8เนี่ยก็กรองรักกันแล้วเสีย8กับเจ6ก็แต่งงานกัน เห็นไหมเป็นคู่แล้ว6 8 13ครับ4 5 6 7 9นี่ออก159ครับเรามาดูว่า เสีย5กับเจ9นี่เขามาได้กันแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็ป้าบกันแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่แหละครับเมื่อก่อนก็เป็นศิลปินเดี่ยวมาก่อนก่อนที่จะมาพบ นะ รักกันจับคู่กัน วันที่14ครับ5 6 7 8 0ออก08เรามาดูว่าตอนนั้น ศิลปินเดี่ยว5 6 7นี่เขายังไม่ได้เจอคู่ แต่เสีย8กับเสีย เจ0นี่เขาป้าบกันอีกแล้วนี่ นะออก08นะ15กับเสีย6 7 9ออก97เนี่ยเจ7กับเฮีย9ก็พูดกันแล้วนี่ ก็คือร่วมหัวลงโลงกันอยู่กินด้วยกันนั่นแหละนะ16กับ5 6 7 8 0เนี่ย เจ6เจ7เฮีย8เที่ยวนี้ ว่างอยู่แต่ว่าเจ0กับเสีย5นี่เขาก็มีอะไรขนุนขนิงกันแล้ว เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็มาครบ18ก็ไป9013ออก18นะ19 6 7 8 9 1ก็ออก19ครับ วันที่20ครับ 2 3 4 5 7ครับ ออก6 4 2นะทีนี้ เสีย2กับ เจ4ก็มาได้กันอีกแล้ว ไม่รู้ว่าทำอะไรกันมั่งเนาะ ป้ากันแล้วได้คู่กันแล้ว วันที่21ครับ89013นี่ ทั้งหมดนี้เรายังไม่รู้ว่าก็ชอบกันหรือเปล่าก็จับคู่แต่งงานกันไหม แต่เรามาดูว่า ถ้าเกิดก็เป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยเขาจะอยู่ตำแหน่งไหน10หน่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นไปดู ดับหน่วยของอาจารย์ที่ให้ไว้ดับหน่วยบน อาจารย์ไม่บอกหรอกเพราะว่าแค่ย้อนหลังไปดูก็จะรู้ว่า ตัดหลักหน่วยออกไปแล้วนี่ก็จะเหลือแค่นั้นเองครับที่จะมา จับคู่ป้ากันที่เหลืออยู่ตรงนี้นะ ตัดได้ตั้ง3ตัวใช่นะ ทีนี้เหลือเป็นปริศนา นะ ง่ายๆนิดเดียวครับแค่ย้อนกลับไปดูว่า อาจารย์มี หลักหน่วย ที่ดับ นานที่นำไปเสนอไปนะ มันน่าจะดับอยู่ต่อนะเป็น150งวดนะ ก็มาตัดตรงนี้ ถ้าดูแล้วถ้าไม่เข้าคู่นะถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวหมด ก็น่าจะอยู่ตำแหน่งหลักสิบหรือหลักหน่วย นะ หลักสิบมีตัวไหน ก็ตัด หลักหน่วยมีตัวไหน ก็ตัดนะก็จะเหลืออยู่ ตัดออกไป3ตัวได้เหลือแค่2ตัว นี่แหละนะปริศนาพารวยง่ายๆ ถ้าทุกคนเข้าใจติดตามนะ โอเคครับก่อนจากกันก็ฝากใต้วิดีโอไว้อีกนิดหนึ่งนะ อาจารย์เริ่มหิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวตาลายแล้ว นะ ใต้วิดีโอครับกด add ไลน์เข้าไปนะ M Line M8 Line นะ ตรงนี้ก็ไปตัดดูนะครับไปตัดดู โอเคครับขอให้ทุกคนร่ำรวย มาดูช่องนี้มีสาระทุกวิดีโอนะครับ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่ ที่จะดูที่จะฟัง ที่จะนำไปปฏิบัตินะ รับรองประสบผล 90% ขึ้นไปนะครับ เพราะมีแต่สูตรดีๆทั้งนั้นผ่านมรสุมผ่านสงครามโชกโชน บางสูตรก็มีบาดแผลนะ ขาหักขาขาด เป็นแผล นะมีดบาดมั่งอะไรมั่ง มากบ้างน้อยบ้างนะ โอเคนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อาจารย์ก็ชี้แนะแนวทางให้แล้วนะ จับให้ได้เอาให้มั่นคั้นให้ตาย มีคนเขาคอมเมนต์อยู่อีกบอกว่า ทุกคนฝันหวาน เนี่ยมีคนประเภทนี้ผิดหวังมาจากที่ไหนไม่รู้แล้วมา จะ ทำให้เกิดคนอื่นเขาหมดกำลังใจ คุณไปเสียท่ามาจากไหนคุณดูตรงนี้คุณดูไม่หมดดูไม่จบ เอาตรงไหนไปใช้เอาตรงไหน ไปปฏิบัติ นะ คอมเมนต์ ทำให้เกิด การเสียกำลังใจนี่ อย่าดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์บล็อก หมดโอกาสที่จะมาเสนอหน้าแถวนี้นะครับ คุณเอาข้อมูลคุณฟังให้ดีเอาไปใช้เนี่ยรับรองนะ คุณได้กอดเงินแสนแน่นอนสวัสดีครับ